ตระกูล R Series ตัวนี้คุณพลาดไปไม่ได้แน่นอนนะจ๊ะ Yamaha R3 เอาไว้ว่า 2 สูบ 42 แรงม้า 321 ซีซีนะ R Series ตัวนี้หล่อและเท่ และเป็นรถที่บอกว่าคือขี่ใช้งานทุกวันได้เหมือนกัน ขี่ลงสนามได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรถที่บอกว่าไม่ธรรมดาเลยได้ DNA จากตัวพันนะ ได้ DNA จาก R1 เลยประมาณนั้นก็มาดูนะฮะ ช่วงหน้าโช้คหน้าเป็น upside down ที่ไม่ว่าจะเข้าโค้งไหน นิ่มและหนึบแน่นอน ปั๊มก็มาครบๆ ABS มาครบๆจานใหญ่ๆ จานเป็น 2 ชั้นเห็นปะเท่ๆประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้รูปทรงก็ไม่ธรรมดาตากล้องแพนรอบๆคันนะฮะ หล่อและเท่สุดๆนะ ใครได้ไปไอ้ว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นรถที่บอกว่าตระกูล R Series ยังไงก็คือ R Series นะ เท่ๆเลยทางข้างหน้าหล่อๆเลยนะ ความหล่อไม่ต้องพูดถึงนะ R Series ก็คือยังไง R Series นะฮะ หล่อและเท่ ตัวนี้เผื่อ FC ว่าพี่ครับผมอยากได้ครับราคาเท่าไหร่ มาดูหน้าไมล์ก่อน หน้าปัดเรือนไมล์ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ เห็นไหมล่ะเท่ๆเลยนะไมล์อยู่ที่ 13,883 กิโลเท่านั้น สภาพใหม่ๆเลยนะ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวสีใหม่นะ ประมาณปี 22 ก็ใครที่ว่าอยากได้ตระกูล R Series หรือว่า R3 ตัวนี้นะนึกถึงพี่เด่นได้เลยนะฮะเข้ามาใหม่นะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะฮะผ่อนยาวๆเลย 5 ปีนี่ผ่อนอยู่ประมาณสัก 3,000 ปลายๆถึง 4,000 ต้นๆนะ ปีใหม่ราคาก็จะแพงขึ้นนิดนึงนะ แต่ว่าได้รถใหม่แน่นอนนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ คือเรื่องบริการของเราจะส่งฟรีทั่วประเทศเข้าก็ฟรีภาษีพรบก็ฟรีเริ่มกัน10,000 กิโลเหลือ1ปีเหมือนเดิมนะจ๊ะ อยากได้รุ่นไหนก็นึกถึงเราไม่ว่าชาวไทยต่างชาติออกได้หมดนะซื้อสดซื้อผ่อนได้เหมือนกันนะครับ อยากได้รุ่นไหนนึกถึงพี่เด่นวิวบิ๊กไบค์นะครับ